หน่วยงานภาครัฐเร่งระดมกำลังช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้ เพิ่มสายด่วนปภ1784 ทำงานร่วมกับสายด่วน 1111 ช่วยรับแจ้งและช่วยเหลือประชาชนให้ได้อย่างรวดเร็วครับ จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ที่ยังคงความรุนแรง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขยายคู่สายสายด่วนปภ1784 เพิ่มอีก 60 คู่สายครับ เพื่อรองรับการแจ้งเหตุและการขอรับความช่วยเหลือในพื้นที่ โดยบูรณาการข้อมูลร่วมกับศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล 1111 เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเป็นไปอย่างทันท่วงทีและทั่วถึงครับ โดยศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัย หรือสปกช.ก็ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลให้เป็นระบบ ลดความซ้ำซ้อนและประสานงานไปยังสปกช.ส่วนหน้าครับ เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ขณะที่ความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ ทางกรมประมงและกรมชลประทาน ร่วมกันนำน้ำและอาหารไปแจกจ่ายให้กับประชาชน รวมถึงอพยพผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่ที่น้ำท่วมสูงด้วยนะครับ พร้อมเร่งแก้ไขปัญหาการแจกจ่ายอาหารแก่ผู้ประสบภัยที่ไม่เพียงพอ ก็โดยการลำเลียงอาหารเข้าไปอย่างต่อเนื่อง ทางด้านกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สั่งตั้งวอลลุ่มรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา รวมถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยครับ เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้อย่างทันท่วงที ทางกระทรวงพาณิชย์สั่งการให้กรมการค้าภายใน รับมือกับสถานการณ์อุทกภัยพร้อมขับเคลื่อน 4 มาตรการดูแลประชาชนในพื้นที่ มีมาตรการในการจัดสิ่งของจำเป็นให้ศูนย์พักพิง การแก้ไขปัญหาสินค้าขาดแคลน การฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลด และการจัดกิจกรรมธงฟ้าเพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขส่งทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์เคลื่อนที่เร็วไปที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า ที่สนามบินหาดใหญ่ ส่วนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เดินหน้าดูแลกลุ่มเปราะบาง จัดตั้งศูนย์คัดแยกกลุ่มเปราะบางออกจากประชาชนทั่วไปครับ